สวัสดีค่ะทุกคน ขอเดินทางเที่ยวแป๊บนึงนะคะ เป็นการเที่ยวในยุโรปครั้งแรกของหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่หนึ่งไม่มีในหัวเลยนะคะ ไม่ไม่มี list ในหัวเลย <laughs> เพราะว่าเป็นประเทศที่เราไม่รู้จักนะคะ คุณสาก็เลยเอาให้ดูว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะ คล้ายๆกับอิตาลีนะ ซึ่งใน list ของหนึ่งก็คืออิตาลี ไอซ์แลนด์เอ่อสเปน นอร์เวย์ ซึ่งหนึ่งไปทางนู้นเลย พอคุณสาเอาให้ดูก็เลยบอกโอ้สวยจังเลย ลองไปกันดูไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเที่ยวในยุโรปครั้งแรกของหนึ่งกับคุณสานะคะ ก็เรากำลังจะเดินทางไปประเทศ Croatesia แล้วก็สนามบินที่เราจะไปลงก็คือสนามบิน Split นะคะทุกคน แล้วเราก็จะอยู่ที่ Split ประมาณ สี่ วันนะคะ แล้วเราก็จะย้ายเมืองไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ เราลงเครื่องแล้วเราก็นั่งรถบัสไปโอนทาวกันนะคะทุกคน มาวันแรกก็เจออุณหภูมิไปเลยนะคะทุกคน สี่สิบเอ็ด องศาเลย สิ อันนี้คือห้องเรา ทุกคน อันนี้คือห้องครัว มีทุกอย่าง อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่เสื้อผ้า เปิดไม่ได้ ช่างมันเถอะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ พามาดูห้องน้ำก่อน โอ้ ห้องน้ำขนาดกระทัดรัด โอ้ ขนาดกระทัดรัดนะคะทุกคน ที่นี่มีครัวด้วย มีซิงค์ มีที่ล้างจานเรียบร้อย อ่ะ เข้ามาดูในห้อง ตรงนี้จะเป็นที่ใส่เสื้อผ้ามีไดร์เป่าผม มีเตารีดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอามา แล้วก็มีเตียง แล้วก็มีโซฟานั่ง มีทีวี แล้วก็มี Wi-Fi ด้วย แล้วที่เซอร์ไพรส์นะคะ นี่ไง มองเห็นทะเลด้วย เดี๋ยวหายเหนื่อยแล้วจะพาไปเดินชมเมืองเก่าเขาเรียกว่าโอนทาวน์นะคะ หาข้าวกินก่อนนะคะทุกคน เพราะหิวมาก นอนไปงีบนึงนะคะ แล้วก็ลุกมาเพื่อที่จะหาอะไรกิน เมนูน่ารักเชียวโอ้เรือเก่านะคะทุกคน สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน หลังจากที่ไม่ได้นอนมามากกว่า สามสิบ ชั่วโมง หลับสนิท แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงระฆังนะคะ ระฆังเขาจะบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ว่าลุกไม่ไหวนะคะทุกคน ง่วงมาก วันนี้เงียบเชียว ตอนนี้ ตอนนี้หกโมงครึ่งนะคะ เข้าร้านอาหารมิชลินนะคะทุกคน ร้านอาหารเช้า อเมริกาโน่ร้อนๆ มื้อเช้าที่หาที่ร้านอาหารมิชลินสตาร์นะคะทุกคน โอ้ น่ากินไหม Egg Benedict เราอยู่กันตรง center นะคะทุกคน คุณสาเดินผ่านก็ยกกล้องออกนะ ทุกคน ทะเลโครเอเชียนะคะ ชายหาดเป็นหินหาดนะคะ ไม่ใช่ชายหาด มีแต่หินนะทุกคน แต่ว่าน้ำใสมาก เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำกันนะคะ แต่ลงยังไงนั่นแหละ โอ้โห ไปมุมไหนก็มีแต่คนนะคะคุณกลับเข้าเมืองหาอะไรกินกันดีกว่า ร้านไอศครีม ต้นส้มทุกคน เต็มต้นเลยในสวนสาธารณะนะคะ ที่โครเอเชีย ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลย ตรงนู้นก็อีกต้นหนึ่ง สองต้นทางนู้นนะคะ ที่นี่นอกจากจะมีต้นส้มในสวนสาธารณะแล้ว อันนี้ก็คือต้นมะกอกนะคะ ส้มเต็มต้นเลยเสียงจักจั่นนะคะทุกคน มิชลินอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ดูแค่เห็นบรรยากาศนะคะทุกคน ติดชายทะเล ซีวิวนะคะทุกคน ร้านอาหารมิชลินสตาร์นะคะทุกคน เชฟเป็นเซเลบริตี้นะคะ สเต็กทูน่า น่ากินมาก เดินกลับที่พักกันนะคะ คนยังเล่นน้ำกันอยู่เลยอะสามทุ่มนะคะทุกคน คนยังนอนอาบแดดอยู่ชายหาด หลังมื้ออาหารก็จะมานั่งจิบเบาๆนะคะ ไม่ใช่หนึ่งจิบเบาๆนะคะ คุณสาจิบเบาๆ ก็เป็นผับเล็กๆนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆที่พักอยู่ในจุดศูนย์กลางเลย ก็คือเมืองโอนทาวน์นะคะ เป็นเมืองเก่า ก็เป็นผับเล็กๆข้างบนก็จะเป็นที่พักนะคะ ทุกคนเล็กมากจริงๆ เล็กจริงๆน่าจะประมาณ ห้าเมตรคูณห้าเมตรมั้งอะไรประมาณนี้ <laughs> พรุ่งนี้เราจะไปออกทริปกันนะคะทุกคนก็วันนี้หลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย